สวัสดีครับผมเอนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวครับเจ้ารถบังคับกระป๋องครับเอ้ยไม่ใช่สิรถบังคักเกา man Life gone, live it up on the attack, baby I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm bad. Do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the back. Stadium packed. Maybe I'm bad. Maybe yeah. I'm bad. I just wanna stay that stay mad. Shit on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that stay back. I'll be swinging on till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait. That's all fat. Give me one shot, and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something. Can't stop this. I'ma steal everybody's name, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane. We all live for fame. Yeah. Gosh, Stadium Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it, no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag See I'm baby I'm bad. โห,โหแรงด้วยนะครับเดิมเดินครับวิ่งอยู่ที่24กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับเดิมเดินนะครับตัวนี้เดิมเดิมจากโรงงาน,นครับแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันเห็นเขาบอกว่ามีไฟหน้านะเห็นไหมครับกดเดินหน้าไฟหน้าก็จะติดนะครับเดี๋ยวมาดูทอยหลังกัน รู้สึกว่าไฟไถอยจะไม่มีนะครับนั่นจะเป็นไฟไถอยหลอกนะครับติดแต่ไฟหน้าเฉยมาเดี๋ยวมาลองลงพื้นวิ่งดูกันนะครับจะวิ่งดีขนาดไหนครับเดิมเดิมอา้าวมันมันวิ่งแค่นี้รู้สึกว่าถ่านมันจะหมดนะครับ ผมก็ชาร์จมาเต็มนะครับแสดงว่าแบตผมเสื่อมแน่เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนทานใหม่นะครับโอเคครับเปลี่ยนทานใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาลองวิ่งดูกันใหม่นะครับโอ้เดิมเดิมผมว่าแรงเลยนะครับ เดิมๆก็แรงแล้วนะครับคันนี้ล้อหลุดเลยนะล้อหลุดล้อหลุดเฉยครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้มันหลุดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับตัวนี้โอเคนะครับรถดมเดินครับก็วิ่งประมาณนี้เลยนะครับแรงเลยนะครับเพราะว่าเขามีติดดิเร์มาให้นะครับ2ตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ดําแดงนะครับตัวนี้ก็จะแรงขวาตัวธรรมดาพวกกระป๋องแดงนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมว่าถ้าใส่มอเตอร์ปีศาจไซโมเข้าไปนะครับแรงขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับโอเคเลยนะครับคันนี้ ผมซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยบาทเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเห็นเขาบอกว่าแผงโกงนะครับผมเลยซื้อมานะครับว่าจะเอามาลองใส่พวกกระป๋องแดงดูนะครับคันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับอยากเอามาใส่ให้ดูว่ามันแรงยังไงนะครับแรงจริงหรือเปล่านะครับโค้งมันโค้งดีด้วยครับเป็นโค้งซีซีนะครับตัวนี้โค้งดาโอเคครับก็สําหรับรถคันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆน้องน,น,น,นะครับกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ